สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆนะคะ ไม่มีเวลาอยู่บ้านจักทีอันนี้นภานะคะ คือย่านะคะ ให้แม่แหลมสีข้าวให้นภาแม่แหลมจะเรียกนภานะคะ หลายๆคนจะเรียกยายภา นี่นะคะ อันนี้รับมอบ ยายบอกว่ายายเอากลับไม่ได้เด้อ เดี๋ยวให้ตาสิงก็ไปส่งนะคะ ของย่าเมลอนนะคะ เป็นความเมตตาของย่าเมลอนนะคะ แล้วก็
ขอบคุณนะคะ
อ่า เงินอีกห้าร้อยบาทนะคะ ให้นภา
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ย่ามีอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ย่ามีอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้นะคะ หายโรคหายภัยนะคะ
กราบขอบพระคุณย่ามากๆเลยนะคะ ที่มีความเมตตากับพวกเราชาวบ้านกกอก
ค่ะ
แล้วก็นาภานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ตาสิงเอาไปส่งนะคะ นับบางนุครบห้าร้อยอยู่บ่
ครบอยู่
<laughs> กราบขอบพระคุณย่ามากๆเลยนะคะ
โอ้ถ้าไปให้ตาในตาแล้วมันจะให้พรเก่งอยู่ป่านนี้มันไม่ออกห้องน้ำอยู่
<laughs> อยู่กันสองสองตายาย
ของตายายผัวกับตาบอด
แฟนแกมองไม่เห็นนะคะ ตามองไม่เห็น ไม่เห็นเลยบ่หรืออัน
ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นหุงเลย
อืม
เออ
มองอัน บอกซื้อข้าวซื้อน้ำก็คอยแต่เงินผู้เฒ่า
อ๋อยายบอกว่าเงินผู้สูงอายุ
จ้ะ
ได้พิการอยู่บ่ของโผยาย
ได้พิการแปดร้อยผู้เฒ่าหกร้อยก็พันสี่
อ๋อ ของยายเด้
ของยายหกร้อยก็เป็นสองพัน
อ๋อ
ได้มาก็ไปซื้อข้าว
เนี่ยเป็นความลำบาก ของผู้เฒ่านะคะ
ไปที่ไปหาก็ไม่ได้เท่าแล้วเนาะ
แม้นนั่นละแต่หนุ่มนี่ก็เมื่อยประสันนั่น ไปเอ็ดเวกะ แต่เรายังมีกำลังนะคะ เรายังหนุ่มอยู่ยังพอทำมาหากินได้ ยายก็ยามเฮ็ดก็ไปหาเฮ็ดเนาะ
หาเฮ็ดเดี๋ยวนี้ช่วงนี้หมอแอวยังไม่ให้ไปไหน เพราะว่าน้ำตาลสี่ร้อย
ยายเป็นเบาหวานด้วยนะคะ น้ำตาลสี่ร้อยคุณบอก
สี่ร้อย
เออไปนิด
หมอแอวกลัวช็อก
แม้นนั่นละน้ำตาลสูง ยายกินข้าวโกโขนะน้ำตาลก็เลยสูง <laughs> แต่อันนี้ไม่ใช่ข้าวโกโข
เตี้ยเนาะ
ข้าวเตี้ย แต่ข้าวแม่แหลมนางงามอยู่ไหน คัดคัดให้อย่างดีนี่นะ
จ้าโอ้ยงามมันงามก็กินได้ของมันเป็นข้าว
เนาะ
ดีกว่าไม่ไล่กินนั่น ก้นหมา
<laughs> กราบขอบพระคุณย่ามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ตาสิงเอาเอาไปส่ง
จ้าสวัสดีค่ะ
อันนี้สีให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะกราบขอบพระคุณย่าขอให้ย่านะคะ มีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแฮงนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคน แล้วก็เป็นที่รักของพวกเราชาวบ้านกกอกเนาะนะพาเนาะ
จ้าแม่เขาอยู่ไหนเนี่ย
หลาย ฮะ
เขาอยู่ไส
ย่าอยู่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นคุณบอก
จ้ะ <laughs> หลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ที่ย่ามอบให้ อันนี้ก็เนี่ยค่ะย่า แต่ย่านี่ดูดูกกอกดูจนรู้ว่าใคร ใครที่ออก YouTube อ่ะย่าจะย่าจะรู้จัก YouTube ในกกอกนะย่าจะดูเกือบทุกช่องแหละ และนาภาย่าก็เคยเห็น นะคะ
เขาเอาของมาให้ก็ยกมือไหว้ขอบคุณเขานะ
<laughs> กราบขอบพระคุณย่าอีกครั้งค่ะ ขอให้ย่า เอาบุญกุศลครั้งนี้นะคะ ขอให้ย่ามีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะพาเนาะมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะย่าและครอบครัวนะคะ สาธุสาธ
ค่ะ สาธุบ๊ายบาย
ุ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ